สวัสดีค่ะ ธัญญานะคะ วันนี้จะมารีวิวประสบการณ์การสอบ GED ค่ะ ก็ตอนนี้ธัญญาอยู่โรงเรียนอำนวยศิลป์นะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ม.5 ก็สอบติด BBA-CU BBA-TU บาไซแล้วก็ EBA ค่ะ ตอนนี้เราก็เลือกที่ BBA-CU ค่ะ เพราะว่าคิดว่าเหมาะสมกับเราที่สุด เรารู้สึกว่าเราอยากเข้า BBA-CU ตั้งแต่ม.2 แล้ว เพราะว่ารู้สึกอยากทำ business เป็นคน active ตลอดเวลาต้องหางานที่มัน challenge แล้วว่า business finance อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะตอบโจทย์เรามากที่สุด คณะ BBA-CU นะคะ ต้องใช้คะแนน 2 ตัวหลักๆ ก็คือ SAT กับ IELTS แต่ว่าเนี่ยคือเราสอบเทียบมา ฉะนั้นต้องใช้ GED ด้วย ก็ GED 4 วิชาก็คือ Math Science อังกฤษ แล้วก็ Social Study ค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนเบื่อง่ายมากๆ เวลาอยู่โรงเรียนเราก็จะเรียนสิ่งเดิมๆ เจอเพื่อนเดิมๆ มันชีวิตมันเป็นลูปมันเบื่อ และบางทีวิชาบางวิชาเราไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าเรารู้แล้วว่าเราอยากเป็นอะไรทำไมเราต้องไปเรียนวิชาน่าเบื่อพวกนั้นด้วยอะเราต้องการทางลัดที่จะไป ให้เร็วที่สุดอะค่ะ GED นะคะรู้สึกว่าความยากง่ายมันจะต่างกันแต่ละวิชา ฉะนั้นอะเราต้องรู้ความยากง่ายของวิชานั้นก่อนว่าเราถนัดวิชาไหนอย่างเช่นเนี่ยเราถนัดวิชาเลขมากเลยเราก็สอบเลขภายในติวเลข 3 วันประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าวิชาไหนที่เรารู้สึก nervous แบบโอ้ต้องติววิชานั้นนานมากๆ เช่นวิชา social study อะไรอย่างงี้ก็พยายามติวแบบ 1-2 อาทิตย์ค่ะว่าน่าจะสอบได้รวมๆใช้เวลา 2 เดือนค่ะ เพราะว่ามันมีทั้งวิชาที่ทั้งยากแล้วก็บางวิชาก็ง่าย มันก็ไม่เท่ากันก็ประมาณนี้ค่ะ ก็สำหรับคะแนน GED นะคะธัญญาได้ Mathematics 172 Science 175 English Language ประมาณ 166 แล้วก็ Social Study 170 ค่ะ ซึ่งคะแนนที่เราต้องการใช้ยื่นเข้า BBA จุฬาต้องรวมกันได้ 660 ซึ่งนี่ก็คือคะแนนรวมก็คือ 683 ก็ถือว่าได้อยู่ค่ะ สำหรับวิชาที่คิดว่าง่ายที่สุดเลยก็ต้องยกให้ mathematics นะคะ เพราะว่าวิชานี้คือมันเหมือนจะเป็นปูพื้นฐานเลขม.ต้นอะไรอย่างนี้ ซึ่งทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว แล้วก็เหมือนโรงเรียนไทยส่วนใหญ่เขาก็จะเรียนเลขที่แบบยากมากๆ ยากกว่าฝรั่ง ฝรั่งเขาจะเรียนเลขที่ง่าย ฉะนั้นการที่สอบเลขของเด็กไทยคือไม่มีปัญหาเลย ส่วนวิชาที่ยากที่สุดเลยนะคะ ก็คือวิชา social study นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็น เพราะว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ของอเมริกันแล้วเด็กไทยอ่ะไม่มีวันรู้แน่นอนว่ามันเป็นอะไรตรงนั้น หรือแบบ geography history อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นถ้าเราแบบมีพื้นฐานอ่านหนังสือแบบนี้เยอะๆค่ะ มันก็จะทำให้คะแนนเราเพิ่มขึ้นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ คิดว่าหนึ่งใน trick ที่สำคัญเลยที่จะเตรียมตัว GED ก็คือการทำ practice test เยอะๆ ทำให้เราคุ้นชินกับโจทย์มากที่สุด เราจะได้ไม่ตื่นเต้นมากเวลาที่เราทำข้อสอบจริงนะคะ และถ้าใครยังมีปัญหาเกี่ยวกับการที่ทวนเองไม่ได้หรือว่าข้อมูลความรู้อะไรอย่างนี้อาจจะยังไม่พอ เช่นพวกเนื้อหา social study หรือว่า English language นะคะ ก็ลองมาดูคอร์สที่ InterPass ได้นะคะ ซึ่งก็จะมีหนังสือ 4 วิชาหลักๆ เลย วิชาแรกนะคะคือ Mathematics เล่มนี้เขาจะให้โจทย์เป็นเหมือนพวกโจทย์เลขมา ถ้าใครถนัดเลขก็คือทำมันเลย เพราะว่ามันสำหรับอันนี้ค่ะมันง่ายมากจริงๆ ก็ลองไปดูมานะคะ ตัวนี้มันก็คือช่วยทำให้เรารู้ว่า format ข้อสอบมันเป็นยังไง ต่อไปนะคะวิชา Science เด็กสายศิลป์ไม่ต้องกลัว เพราะว่าเขาจะถามแบบหลักๆ เป็นเกี่ยวกับ passage ภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ แล้วคำตอบมันก็จะอยู่ใน passage เลย คือเหมือนถ้าเรามาเรียนที่นี่เราก็จะรู้ format ไงว่ามันเป็นยังไงบางคนแบบอุ้ยกลัววิทย์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราตอนแรกเราเป็นเด็กสายศิลป์คำนวณก็คือกลัววิทยาศาสตร์เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้คือมาดูที่นี่มันก็ง่ายจริงๆอะ ก็สำหรับ English Language นะคะ มันก็จะคล้ายๆการสอบของ SAT แต่ว่ามันอาจจะง่ายกว่านิดนิดนึง ฉะนั้นการที่เราจะมาฝึกได้นะคะ เราก็ต้องมาดูข้อสอบจริง ซึ่ง InterPass เขาก็มีเขียนไว้หมดแล้ว มีทั้งข้อกาข้อเขียนหลักๆนะคะ มันจะทำให้เราแบบมั่นใจมากขึ้นว่า เออ เราสอบได้แน่นอนวิชานี้ เนี่ยมันจะมีเขียนไปหมดเลย practice test ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้ทำมี สำหรับวิชาสุดท้ายนะคะ วิชานี้คือทุกคนอาจจะกลัวมาก เพราะว่าเป็นวิชาที่มันเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อเมริกันเกี่ยวกับ social study ของอเมริกันซึ่งเด็กไทยอาจจะแบบไม่คุ้นชินด้วย ฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ค่ะ มันจะปูพื้นฐานเรา มันจะบอกว่าเนี่ยมันจะบอกข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับ American social study มี geography เต็มไปหมดเลย ฉะนั้นอ่ะเราก็จะได้ฝึกกับโจทย์พวกนี้เยอะๆค่ะ คะแนนเราก็ขึ้นได้ค่ะ ก็ส่วนตัวนะคะธัญญาเรียนที่เรียนแบบออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า academic room ฉะนั้นเราก็จะสามารถถามโจทย์ที่เราอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าการ knowledge อะไรเงี้ยค่ะ ที่เรายังไม่มั่นใจมากก็ถามกับติวเตอร์ได้ ซึ่งสิ่งเนี้ยค่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยเราแบบได้ใกล้ชิดกับติวเตอร์มากขึ้น แล้วก็เราได้แบบข้อมูลที่แบบ มันชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ดีมากเลยค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่คิดอยู่ว่า เอ๊ะ เราจะเรียน GED หรือเปล่า เรารู้สึกว่าคำตอบคือดีค่ะ เพราะว่ามันแบบประหยัดเวลามากๆ เลย เราจะได้ไปเรียนในสิ่งที่เราชอบเร็วๆ นะคะ ฉะนั้นถ้าใครอยากเรียนนะคะ ก็อย่าลืมที่ InterPass ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ธัญญาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย